สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งในวิชาภาษาไทยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของข้อบกพร่องในการใช้ภาษาไทยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้คำนั่นแหละนะครับ เป็นเป็นหน่วยเล็กๆที่ไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็ข้อสอบเนี่ยตอนหลังๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแนวและออกแค่ในประเด็นเดียวนะครับ ก็คือในเรื่องของการใช้ภาษากำกวมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆแบบผ่านๆตาแล้วกันนะครับ คำว่าข้อบกพร่องในการใช้ภาษาไทยเนี่ยคือเราต้องสามารถอ่านแล้วเราจับจุดได้ว่าไอ้ข้อสอบตัวเนี้ยหรือประโยคเหล่านี้มันมีอะไรที่แบบมันไม่มันผิดหลักการใช้นะครับ หรือมันแบบไม่ work ในการใช้ในการสื่อสารนะครับ เราจึงเรียกว่าเป็นข้อบกพร่องนะครับ ตัวแรกก็คือเรื่องของการใช้ภาษาผิดนะครับ ผิดใช้คำผิดกลุ่มคำผิดสำนวนผิดทั้งหน้าที่แล้วก็ความหมายนะครับอ่ะดู หรือเขียนผิดก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะคือได้หมดเลยอะไรที่แบบผิดก็คือผิดอ่ะเอางี้ดีกว่าและคือเขาหมกมุ่นอยู่กับการเรียนมากเกินไปหมกมุ่นเนี่ยมันเป็นคำในเชิงลบแต่การเรียนเนี่ยเป็นเชิงบวกถูกปะต้องแก้จากคำว่าหมกมุ่นเป็นเขาเออจริงจังหรือเคร่งเครียดกับการเรียนมากเกินไปนะครับตัวที่สองเขาเล่นฟุตบอลจนเหงื่อโซมตัวโซมตรงเนี้ยคือทรุดโทรมจริงๆต้องใช้คำว่าโทรมตัวเนี้ยซอโอมอโซมนะครับชาวบ้านพากันลุกฮือมาช่วยกันทำเกษตรแบบพอเพียงลุกฮือนี่น่าจะใช้กับการประท้วงไหมชาวบ้านพากันลุกขึ้นหรือร่วมมือมาช่วยกันทำเกษตรแบบพอเพียงคือทำให้เป็นความหมายเป็นเป็น positive เป็นบวกด้วยกันนะครับพ่อแม่เสี่ยมสอนรู้จักความกตัญญูโอ้โหเสี่ยมสอนไม่ไหวไหมต้องใช้คำว่าสั่งสอนไหมอะเสี่ยมสอนคือทำในเชิงลบเนาะเสี่ยมคือแบบทำในที่ที่แบบสอนที่มันอะไรที่มันไม่ดีอะนะครับบอสสอบตกดังนั้นเขาก็ทำใจไม่ได้ต้องใช้คำว่าอะไรดีบอสสอบตกเขาจึงทำใจไม่ได้อันนี้ดีกว่าบิวทำมาหากินจนลืมหน้าอ้าปากได้จริงๆไม่ใช่ลืมหน้าอ้าปากแม้ต้องใช้คำว่าลืมตาอ้าปากนี่เรื่องของสำนวนเนาะบิ๊กลึกซึ้งในเรื่องดนตรีลึกซึ้งนี่น่าใช้แบบความเชิงหนุ่มสาวมากกว่าไหมบิ๊กต้องแบบรู้ลึกในเรื่องดนตรีมากอย่างนี้ทรายถูกทิ้งให้อยู่บ้านเธอจึงเดียวดายมากเดียวดายไม่น่าใช้ต้องใช้คำว่าอะไรโดดเดี่ยวมากกว่านะครับเรื่องที่ยังไม่เกิดอย่าทำเป็นกระต่ายตื่นตูมไปก่อนสิกระต่ายตื่นตูมนี่คือเกิดแล้วใช่ไหมถ้ายังไม่เกิดต้องใช้คำว่าอะไรตีตน ไปก่อนไข้นะครับ ต้องใช้ตัวนี้ อันนี้คือการใช้ภาษาผิดนะครับ ตัวต่อมาคือไม่ผิดแต่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสมก็จะมีสามตัวคือการใช้ภาษาต่างประเทศนะครับ มาปะปนการใช้ภาษาพูดในภาษาเขียน แล้วก็ใช้ภาษาต่างระดับกันนะครับ อ่ะดูทีละตัวเนาะ ตัวแรกคือใช้ภาษาต่างประเทศ เช่นครูบอลหล่อเกินไปจนทำให้เพื่อนแอนตี้ คือแบบอยู่ๆก็แบบแอนตี้คือแบบโดดมาเนาะ ต้องใช้คำว่าอะไร เพื่อนๆแบบว่าคว่ำบาตร หรือแบบไม่ชอบ ไม่คบ ไม่คุยด้วยอะไรก็ได้ที่แบบไม่ใช่แอนตี้อะเนาะ จริงๆเราก็เราก็ใช้เลยเนาะ ครูก็ใช้นะบางที สินค้าส่งออกต้องผ่านการเซ็นเซอร์ ต้องใช้คำว่าอะไรเอ่ย ต้องใช้คำว่าตรวจสอบ นี่เราพูดถึงในแง่ของการใช้ภาษาในการเขียนนะ จริงๆถ้าเราพูดอย่างเงี้ยเราก็ใช้ได้แหละแบบ ก็แบบ แต่ครูก็ใช้แบบ คิว ซี หรือยังอะไรเงี้ย แล้วแต่เนาะ พูดเฉยๆไปแบงค์ แบงค์คือไปไหน ไปธนาคาร โอ้แบงค์นี่คือศัพท์โบราณเนาะ แบบรุ่นแม่เขาใช้กันว่าไปแบงค์ ฉันนั่งรถเมล์มาโรงเรียน รถเมล์ จริงๆก็ใช้ได้อะ แต่ถ้าเป็นภาษาเขียนเราจะไม่ใช้ จริงๆเราใช้คำว่าอะไร รถโดยสารประจำทาง ถามจริงมีใครพูดปะ วันนี้ฉันนั่งรถโดยสารประจำทางสาย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มายังโรงเรียน โอ้โห ยาวโพด นะครับ อันต่อมาใช้ภาษาพูดในภาษาเขียน คำว่ารักหน้าตามันเป็นยังไงกันนะ คือถ้าภาษาภาษาพูดอะได้ แต่ภาษาเขียนไม่ได้เว้ย ใช้อะไร คำว่ารักหน้าตาเป็นอย่างไร กันนะเอาออกไปด้วย คำว่ารักหน้าตาเป็นอย่างไรเนี่ยคือเป็นภาษาเขียน น้ำหนักลดลงไปห้าโล โอ้โห ถ้าเป็นห้ากิโล กิโลเฉยๆไม่ได้นะ ถ้าเติมอย่างเงี้ยคุณจะเติมกิโลเมตรนะ ต้องเป็นกิโลกรัม การบ้านยังเหลืออีกนิดหน่อย นิดหน่อยโนจ้า ต้องเป็นเล็กน้อย เห็นไหม สอนไปก็ยังติดภาษาอังกฤษไทยคำอังกฤษคำเลย เรียนภาษาไทยทุกวันพฤหัสบดี เติมให้เต็มนะจ๊ะ สุดท้ายใช้ภาษาต่างระดับกัน กระผมจะรักเมียของกระผม โอ้โห คุณพระ เลือกเอา กระผมจะรักภรรยาของกระผม หรือกูจะรักเมียกูก็ได้ เอาสักอย่าง จะสูงก็สูง จะต่ำก็ต่ำนะครับ อย่าแบบ อย่าแบบกระโดดกระเด้งอย่างนี้ ไม่เอาเนาะ บิดามารดาคือร่มโพธิ์ร่มไทรของลูก โอ้โห ของบุตร บุตรธิดาอย่างนี้ก็ได้อะ หรือพ่อแม่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกก็ได้ เอาสักอย่างนะครับ อ่า ใช้ภาษาไม่กระจ่างหรือไม่สละสลวย คืออะไร อันแรกสื่อความไม่ชัดเจน เขาถูกไล่ออกเพราะไม่ซื่อสัตย์ ฮัลโหล ไม่ซื่อสัตย์เนี่ยเยอะมาก ขอโกงมาสายโกงเวลาทำงาน What จ๊ะ ช่วยแยก detail มาหน่อย เรื่องนี้ผู้แต่งมีจินตนาการที่ดี ดียังไงอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอะไรอีกหลายๆประการที่คลาดเคลื่อน หลายๆประการคืออะไรอะ ไม่รู้อะ ฮัลโหล ไม่เข้าใจ ไม่เคลียร์นะครับ คือไม่ชัดเจน ตัวที่สองคือใช้ภาษากำกวม ฮัลโหลเด็กๆบอกเลยว่าเนี่ย คือสิ่งที่ออกทุกปี ออกทั้ง โอเน็ต และเก้าสามัญ ออกทุกปี แล้วก็เป็นจุดที่ชอบออกเพราะมันสนุก แล้วมันก็ปวดหัว ปวดหัวจริงๆ ปวดหัวมากอันเนี้ย นะครับ ภาษากำกวมแปลว่าอะไร ตีความได้มากกว่าหนึ่งอย่าง ได้มากกว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งความหมาย นะครับ อันเนี้ยออกแน่นอนอ่ะ คนขับรถไปตั้งแต่เช้าแล้วแปลว่าอะไร คนขับรถออกไป เห็นไหม กับคนขับรถ ที่เป็นอาชีพเนี่ย ไปแล้วตั้งแต่เช้า ปะ ใครตามหมอมาแปลว่าอะไร ใคร ใช่ไหมครับ เดินตาม หมอมา อีกอันหนึ่งคือ ใครตามหมอมาคือ ใคร ไปเรียกหมอมา ผมยุ่งมากคืออะไร กูเนี่ยยุ่ง กับทำไม ผมบนหัว มันยุ่ง นะครับ ได้สองอย่าง พ่อตาไม่สบาย พ่อตาไม่สบาย หรือพ่อตาคือพ่อของเมีย ไม่สบาย ไหม ผ้าขาดตั้งเยอะ ขาดนี่คืออะไร ไม่พอ หรือขาดคือแบบเป็นรูฉีกขาดอย่างเงี้ย นะครับ เขาทำงานยังมีแผนคือมีระบบ หรือมีแผนแบบแผนชั่ว นะครับ แผนชั่ว นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของภาษากำกวม ซึ่งออก ออกทุกปีอะ แล้วเด็กก็งง อันไหนกำกวมไม่กำกวมอะ เขาจะถามว่าข้อไหนมีการใช้ภาษากำกวม และกขคงจแล้วแบบช้อยแบบยาวมากอะ เราก็จะงง เออ ใครกำกวมกับกูเนี่ยกำกวมกับชีวิตตัวเองสุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในข้อสอบดีกว่าเนาะ จะได้แบบไม่เครียด เราเครียดตอนนั้นทีเดียวดีกว่านะครับ การใช้ภาษาฟุ่มเฟือย ถ้าเป็นข้อสอบรุ่นเก่าชอบออกนะ แต่หลังๆไม่ออกเลย แต่ก็สอนไว้ก่อนแล้วกัน มีให้ในธรรมบวกการหรือความ อันนี้จะเจอบ่อยมาก เฉพาะแบบขอเชิญประธานทำการเปิดงานอย่างเงี้ย มึงจะทำการทำไม เขาขอเชิญประธานเปิดงาน ประธานจะได้ทำการตัดริบบิ้น ก็ไม่ต้องจะได้สิ ไม่ต้องทำการนี้ ต่อไปนี้ประธานจะตัดริบบิ้น ก็คือตัดริบบิ้น จะทำการเพื่อ นะครับ อ่ะ มาดู นี่ ในอนาคตข้างหน้า ฮัลโหล ถามหน่อย มีใครอนาคตข้างหลังมีปะ ในอนาคตก็ในอนาคต จะข้างหน้าก็ข้างหน้า มันจะข้างหน้าทำไม แต่ก็รู้แล้วอนาคตอยู่ข้างหน้าเว้ย ถูกไหม ในอดีตที่ผ่านมามีอดีตบ้านใครยังไม่ผ่านมามีปะ ก็ไม่มี ถูกไหมครับ นี่ประธานทำการตัดริบบิ้น จะตัดจะทำการทำไม ก็ประธานตัดริบบิ้นไปเลยจบ นำศพของผู้ตายไปไว้ที่วัด ฮัลโหล มีศพบ้านใครไม่ตายมีปะ ก็คือนำศพไปไว้ที่วัด ก็คือจบ ไม่ต้องนำศพของผู้ตายไปไว้ที่วัด ประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนั้น มีประวัติศาสตร์บ้านใครไม่เคยเกิดมีปะ ไม่มี อ่ะ เขามีความประทับใจในละครเรื่องนี้บ้าง จุดที่ตัดได้ เขาจะมีความเพื่อ เขาประทับใจ ในก็ตัดได้นะ เนี่ย มันจะมีในเนี่ย เขาประทับใจละครเรื่องนี้มาก จบ แค่นั้นเอง ไม่ต้องแบบมามีคงมีความทำกงทำความทำการเนี่ยเนาะ มีให้ในทำบวกกันหรือความเนี่ยตัดตัดไปเลย เยอะเวิร์นเวอร์นะครับ อันสุดท้ายคือเรียงลำดับผิด เรียงลำดับผิดคืออะไร มีการแจกทุนแก่นักศึกษาในมหาวิทยาลัยที่ยากจน ใครจนจ๊ะ ถ้าพูดเนี้ยคือมหาลัยจนนะ จริงๆต้องเป็นใครจน ต้องเป็นนักศึกษาที่ยากจนในมหาวิทยาลัย ถูกปะ ทหารได้รับคำสั่งให้หยุดยิงจากรัฐบาล ทหารได้รับคำสั่งให้หยุดยิงจากรัฐบาล แปลว่าอะไร ทหารอยู่ที่ทำเนียบหรือเปล่า จริงๆทหารต้องได้รับคำสั่งจากรัฐบาลให้หยุดยิงนะครับ เขาจะอยู่ที่ชายแดนก็ได้ ถ้าแบบนี้แปลว่าอะไร ยิงอยู่ที่รัฐสภาหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือเรียงลำดับผิด ต่อมาการใช้สำนวนต่างประเทศ อันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเจอในข้อสอบแล้วนะครับ ก็จะมีการใช้คำว่ามันขึ้นมาเป็นประโยคลอยๆ การใช้ passive voice คือการใช้คำว่าถูกบวกกริยา คนไทยจะไม่ค่อยใช้ถูกนะครับ เช่น ยกเว้นในทางในเชิงลบ เช่นถูกครูตี ถูก ถูกตำรวจจับ อย่างเงี้ยถึงจะใช้ แต่ถ้าในเชิงบวก เช่น เอ่อ เธอถูกครูชื่นชม อย่างเงี้ย จะไม่ค่อยใช้ จะไม่ค่อยใช้ในเชิงที่เป็นเชิงบวก จะใช้ในเชิงลบมากกว่า เอาคำขยายไว้คำหน้า ปลากระป๋องตาสามแม่ครัวน่ะ ใช่ จริงๆก็เป็นตากระป๋องตาแม่ครัวสามคนถึงจะถูกตามหลักภาษาไทย ใช่ไหม หมาตัวใหญ่ เนี่ยคือคนไทยเอาตัวใหญ่ไปขยายหมา แต่ภาษาอังกฤษคืออะไร big dog เห็นไหมเอา big ไปอยู่หน้า เนี่ย ปลากระป๋องตาสามแม่ครัวเนี่ยถึงจะเป็นแม่ครัวสามคนถูกไหม ใช้คำว่าซึ่งแบบพร่ำเพรื่อทั้งหลาย แล้วก็พวกสำนวนอื่นๆในที่สุดแล้วมาจากคำว่า finally ในความคิดของคือ in my mind อะไรพวกนี้นะครับ ในอนาคตข้าง in the future ในเรื่องของ in part of พวกนี้นะครับ ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นสำนวนภาษาต่างประเทศ ถ้าเราถ้าเราเก็ตภาษาอังกฤษเราจะเข้าใจตรงนี้ ซึ่งมันเป็นสำนวนที่แปลมาจากพวกวรรณกรรมแปลต่างๆ แต่หลังๆข้อสอบก็ไม่ค่อยออกแล้ว เพราะมันเป็นเป็นเป็นสำนวนที่มันมีเฉพาะตัว แล้วก็ มันค่อนข้างยากนะ เอาจริง มันเราต้องเข้าใจภาษาอังกฤษก่อนถึงจะทำได้ นะครับ ส่วนสุดท้ายคือเขียนประโยคที่มันไม่สมบูรณ์ก็คือเป็นประโยคที่ไม่จบประโยคกันแหละนะครับ เด็กที่เดินอยู่บนถนนทำอะไรอ่ะ เขามาพูดเสมอว่าพูดว่าอะไรอ่ะ บ้านใกล้จะพังแล้วนั้น วิ่งด้วยความเร็วสูงอะไรไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้คือเรื่องของข้อบกพร่องมันก็จะไม่ยากมีแค่ประมาณนี้เอง นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในการทำข้อสอบเลยดีกว่าเนาะก็ วันนี้คลิปนี้จะสั้นๆนะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ